อ่าเอามึงนี่เลยใกล้ๆดี
แล้ว
เออเด้อ <laughs> นึกว่าน้ำลึกบ่ลึกซ้ำ
บ่เดียวเราน่ะขอฟังเนาะ
อืม เอ่อ
ที่ได้ยังบ่ล่ะเตา
เอ้า คือไฟมันปุดปวดปุดปวดอยู่
โอ้ เดี๋ยวเลย
อืม นี่แต่เหอะ
ดัง เอาย้อนลงกินยังไง อ่าเนาะ ก็เสาที่มอง
ผมผักตบไว้เลย
นี่นี่นี่ วานให้เบิ่ง อย่าพัด
โอ้นกเป็ดน้ำเว้ยเป็น นกเป็ดน้ำ มาเอานกเป็ดน้ำเนี่ยเนี่ยบอกเขา
วานพอเขาเจ้าเขาจะจับ จับยังไข่กับปืนยิง ปลาหน่อยเนาะ
เออ ฮะ
อ๋อ ดูเลย
อืม โอ้ย โอ้
อ๋อถอดฟังเลย
โอ้ ฟังอยู่ครับฟังอยู่
อย่าตั้งงานไทยก็ติด มีดอกเรื่อง งานไทย ใส่ว่าปลา วะบานงามนี่ นี่โตมันได้
เห็นปะ
พอดี
อ๋อว้าว
อุ้ยได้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 
ได้ได้
ได้ได้ดีดี
ได้
เออได้แล้วรอบนี้ห้ามพลาดเด้อ
อ่า
เขาเขา บอกเจ้าของกับว่าเจ้าของกับพลาดเอง
อยู่ อ่าอ่า
เดี๋ยว เจ้าของกับพลาดเอง บ่ได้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 
มันไปอยู่เป็นฝูงเนาะ
บ่ได้ บ่ได้รอบรอบนี้บ่ได้เอาเสาเสาตีตีตี
เอ้ย
นี่
ว้าว
อ่า หมาอยู่รอบ ว้าบานงามบัดนี้เนาะ นี่มากับพุ่นหมาอยู่ เอา เอาอีกเอามองได้ปะ มองได้เขา ปานอยู่
นั่นน่ะ มันเป็นเหอะ
เออ เนี่ยมัน เอา เอา มองนี่
อืม
โอ้โหพูดพูด
เฮ้ยเออ
ปลากระเดือดปลากระเดือด
เฮ้ยชอบโอ้ยบ่ฮอด
โอ้ยเสือกพันกันห่าง
มันไปทางพุ่น
เสือกพันกัน ปลาเยอะปลาเนี่ย อยู่กันต้องอยู่เลย
ผู้บ่าวผู้สาวบ่หรือผัวกับเมีย
มาลุ้นมาลุ้นรอบนี้ นี่
ไป
โอ้โห เฮ้ยปลากระเดือด
นะ
อายุดิสองตัวนะปลากระเดือด
เออสองตัว
อายุ เว้ยมากับคนหมานเนาะอะไรนี่เนาะแม่นบ่ มามา ของ มากับคนหมานเนี่ยเห็นปลาลุกมือตัว เดี๋ยวห้องโพส โพสเดี๋ยวหยิบโพสลง
ฮะ
โพสลงเฟซบุ๊กผม อ่างอยู่ที่ อ่างอยู่ที่ เป็นมูกับเป็นนี่เฟซ
อย่าทิ่มดิ
โอ้ทิมเลยทิมเฮานี่ไง
บ่
ทับทิมนี่ไงเออ
เอาใจทิ่มนะ อืม โอ้คนเดียว
เดี๋ยวแนมมาสองแนม
นี่ปลามันอยู่แถวนี้นะมันอยู่ไกล นั่นเออมันก็
กลับมาแล้วนะต้องมีหน่อยหวานไปห้อง
จ้า
โอ้แม่นเยอะ วัน วันแม่น ยังเป็นเสียงของบริวารโดด <laughs> หมานบ่รอบ
เออกินมา
ได้อยู่
มาได้อยู่ได้อยู่
ปลากระเดิด ปลากระเดิดปลากระเดิด
เดินจักตัว
กินอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
แต่ปลากระเดิดนะมันขึ้น
อืม
เฮ้ยสองตัวเสากันตัวเดียว นะพอ เดี๋ยวพอ คนไปได้ ไหนก็
เอาแป๊บนึงที่ช่วยกิน